YouTube คนบ้านนอก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและยังไม่ได้ติดตามมันครับผมถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามา เทคนกตัวใหม่ของเรานะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ทำเสร็จมาแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ พี่น้อง ช่วงนี้ห่างๆไปไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผม ไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ก็ อยากมาจัดดูสักหน่อยนะครับผมนี่ครับ บ่วงของเราก็วางเสร็จแล้วนะครับผมพอดีตรงนี้ที่มัน ไม่สม่ำเสมอนะครับผมก็ใช้แบบนี้ที่นี้ มันจะสูงกว่าผมก็ใช้ไม้กดลงไปครับ บ่วงทำเองครับผมนะครับพี่น้องครับ ทำเองครับทำเองใช้เองครับผมครับบ่วงแฟนครับ หมุนได้ครับพี่น้องครับ กับนกตัวใหม่ของเรานะครับผม ลองลุ้นกันดูนะครับพี่น้อง นะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะครับผม ขอขอบคุณมากครับ ติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับลุยกันเลยพี่น้องหมูนะตักกันไลน์นะครับเสียเวลาครับผม อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้อง ทีนี้ก็ต้องทำการปล่อยก่อนนะครับผม ทำการปล่อยก่อน ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็ทำการปล่อยกันนะครับผมพี่น้อง เอาไปก็ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้เป็นแนวทางนะครับผม แนวทางนี้ก็ อันบันเทิงให้เป็นกีฬานะครับผม อย่าได้ความบันเทิงสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพลง สำนี้นะครับพี่น้องครับเนาะ ดูนกของเรานะครับ มานะครับผม แหกแล้วก็มานะครับ พี่น้อง นะครับผม แหกแล้วก็มีผลงานในเจิมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวทำการปล่อยกันเลยนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ปล่อยไป เพราะว่า เราอันนี้เอาไปไม่ได้นะครับผม เพราะเป็น นก ยัง สวยครับ เดี๋ยวปล่อยมันไปครับ พี่น้อง ทำการปล่อยกัน ไปเลย นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียง สำนี้เนาะครับพี่น้องครับ แหกก็มานะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง นะครับกำลังแรงใจอยู่ที่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม ครับผม ไปแล้วครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ